พูดถึงอีกหนึ่งศิลปินดารานะคะ ที่ตอนนี้หันไปใช้วิถีเกษตรค่ะ ไปปลูกผักทำฟาร์มทำคาเฟ่อยู่ที่ภาคเหนือค่ะคุณฟรี
โอ้ยนั่นคือคุณแหม่มคัทลียาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บอกแล้วคนนี้เนี่ยเคยรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราด้วย ตอนนี้อัปเดตเป็นไงบ้างคุณปูน
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะก็มุ่งมั่นทำปลูกข้าวทำผัก เรียกว่าเป็น farmer เต็มตัวเลยค่ะ
อืม
เออเราเราก็ทำทำมานานแล้วค่ะทำมานานแล้วแต่อาจจะแบบค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยแล้วก็ค่อยๆเริ่มจากตอนแรกขายเป็นเอ่อวัตถุดิบก่อนตอนหลังก็เริ่มมามีร้านอาหารเป็นมีคาเฟ่แล้วตอนนี้ก็เป็นที่พักก็จะมีแบบอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม
farm to table แล้วคนที่อยากมาเที่ยวที่ฟาร์มก็สามารถมาพักได้ด้วยค่ะคือเอาจริงๆก็โชคดีเพราะว่าเราก็เราก็ทำงานร่วมกับเกษตรกรร่วมกับชาวบ้านร่วมกับเอ่อคนที่เขาทำนาปลูกข้าวหรือว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่แถวๆนั้นด้วยนะคะเราก็จะได้ได้ความรู้ได้ เอ่อคำแนะนำจากพวกเขาเขาก็มาช่วยเราทำแล้วเราก็ช่วยแบบอ่ะวางวางแผนให้ว่าต้องประมาณไหนยังไงก็ก็ทำร่วมกันก็สนุกดีคนที่เหนื่อยน่าจะเป็นสามีมากกว่าพี่ไม่ค่อยได้เหนื่อยเออก็เราก็แบบอ่ะก็ดูก็เพลินๆสนุกแต่คนนั้นเขาชอบอยู่จังหวัดเชียงรายค่ะสิรินฟาร์มค่ะอยู่จังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองนะคะอยู่ไม่ห่างจากวัดร่องขุ่นแล้วก็ไม่ห่างจากสิงห์ปาร์คค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดแวะไปภาคเหนือเนี่ยก็ไปเที่ยวไปชมนะคะ ไปชิมไปช็อปคาเฟ่ของคุณแหม่มได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมมาตอนข่าวนี้ดีกว่านะฮะทุกๆวันพุธแบบนี้ครับ เจ เค รออยู่แล้วคุณปูน วันนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวของวงการซีรีส์วายครับที่บอกเลยครับว่ามีการแบบแอบแทงข้างหลังกันด้วย เรื่องราวมันจะร้อนมันจะแซ่บขนาดไหนติดตามเลยดีกว่าครับ
ข่าวคราวแห่งวงการซีรีส์วายที่กำลังรุ่งเรืองว่าเบื้องหลังแล้ว บางคู่ที่เห็นต่อหน้า happy ดีดีเบื้องหลังก็อาจจะไม่โอเคเท่าที่ควรก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เหมือนคู่นี้ ที่คู่จิ้นซีรีส์วายแตกคอไม่ได้ไปต่อ วงในมาว่าทั้งสองต่างคนต่างเหม็นขี้หน้ากันมาพักใหญ่แล้ว แต่เพราะมีงานและได้เงินต้องทนทนกันไป ล่าสุดมีข่าวว่าฮีพระเอกขอ say goodbye นายเอกคู่จิ้น ถึงขั้นเดินขึ้นไปคุยกับผู้ด้วยตัวเองนะจ๊ะ และสุดท้ายก็แยกย้ายต่างคนต่างอยู่ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นี้นะเซ ประทุอีกรอบเมื่อฮีพระเอกแอบเมาส์นายเอกคู่จิ้นลับหลัง เล่นบทเหยื่อชวนน่าเห็นใจถึงบอกถูกเหยื่อถูกบูลลี่ แถมต้องเป็น the แบกแก้ไขปัญหาให้ ทั้งที่ความเป็นจริงนั้น ตั้งใจออกมาพูดให้คนอื่นมองดูไม่ดี เพราะกำลังจะมีผลงานวายกับคู่ใหม่นั่นเอง งานเนี้ยเรียกว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นจริงๆ
เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองนะส่วนจะเป็นคู่ไหนนั้นนะครับอย่าโยงดีกว่านะฮะเดี๋ยวหมายศาลจะมารอนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ น่ากลัวมากนะคะ อย่าเพิ่งไปโยงค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ต้องไปหาไอดอลแพลค่ะ เพราะว่าไอดอลแพลนะคะ จะได้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ